อ่าเกมเริ่มแล้วครับ เป็นราศีสไลด์ที่เคลียร์ก่อนนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ผมมาถึงเปิดก่อนเลยเก็บไม่ได้ ตัว เป็นขวาครับยัดไปเสาหนึ่งแล้วปล่อยตรงนี้หนึ่งศูนย์ครับโอ้โหขึ้นนำไวมากครับ โอ้โหราศีสไลด์ครับ จุดเปลี่ยนของเกมหรือเปล่าครับลูกนี้ครับโอ้โห หนึ่งศูนย์ครับราศีสไลด์ขึ้นนำครับ ไม่ต้อง ไม่ต้องตกใจนะครับแมตช์นี้ท่านผู้ชมเข้าได้เลยนะครับผม ผลมาประมาณ สามพัน คนนะครับจากศรีสะเกษครับราศีสไลด์ครับนะครับเดี๋ยวกล้องเดี๋ยวเดี๋ยวกล้องได้จับไปให้เห็นนะครับผู้สินไม่ฟาว แก้มาไม่ผ่านอีกแล้วแล้วยิงไกลนี้บอล ชนเสาครับ โอ้โห ฝั่งมาอยู่หูแล้วแย่งมาได้ครับราศีใสราศีสไลด์โดนเสียบตรงนี้ฟาวเลยครับ อ่าดูฟรีคิกจังหวะนี้ก่อนสัญญาณนกหวีดมาแล้วครับสองไม้ลูกนี้ แล้ว เอ้ายังยังไงครับมีหลอกหูลูกสูตรเยอะจริงแล้วเปิดมาโลกนี้เรียบร้อยครับโอ้ สองศูนย์ครับโอ้ ราศีสลายยูไนเต็ดครับจาก โอ้โหหมายเลขเจ็ดครับทางด้านณัฐพลยงสกุลครับ โอ้โห โอ้โหสวยงามครับ ไปดูภาพช้าครับโอ้โหนี่แล้วดู ดูว่าไม่เตะครับจังหวะแรกครับ โอ้หาดูได้ยากมากครับแล้วดูว่าวิ่งหนีไปแล้วตัวประกบสมาธิเสียครับแล้วดูโอ้โหโล่งๆครับ โอ้โห ณัฐพลยงสกุลก็หมายเลขเจ็ดครับโอ้โหบอพิษบอพิษมีเติมไปแล้วณัฐนนท์ณัฐนนท์แต่งหนึ่งทีแล้วพื้นที่มีณัฐนนท์สับสุดเส้นแล้วไหลมาลูกนี้ยิงติดบล็อกโอ้โห ทีมของพวกเขาแล้วนะ เม้นมาแบบแล้วดูจังหวะนี้ สุดเส้นแล้วปายกมาแล้วสะบัดตรงนี้โอ้โหไม่ได้ครับ โอ้โห ปล่อย ไผ่ขวาแล้วสะบัดนี้หัวณัฐพล ณัฐพลมีเฉลิมชัยใกล้นั่นแหละครับเฉลิมชัย เข้าในพื้นที่มีเลยครับชนะกิจดอนละมายิงตรงนี้โอ้โห อือ ณัฐพลไหลมาพิสิทธิ์ซ้าย ยัดไปเลยครับแล้วแปะโอ้โห อีกทีหนึ่งยิงแล้วโอ้โหแฉลบหรือเปล่า โอ้โห เป็นพี่บูลเป็นบอพิษครับ อภิสิทธิ์ อภิสิทธิ์ดวลอีกแล้วอภิสิทธิ์ดวลกับสรทันแล้วสายตรงนี้เปิด เท้าเอวแล้ว ตากเสาสองอีกแล้วโอ้โหแล้ว ยิงนะชนนท์เรียบร้อยไหมโอ้โห ศิลพงษ์จี้มาดีขวาครับ ได้เปิดครับ ขวามาโล่งๆครับนี้มงติดยังอยู่วอพิษ เขี่ยอีกทีหนึ่งติดอีกทีหนึ่ง ซ้ายครับแล้วโดนบีบโอ้โหแล้วชนนบีบมาแล้วไหลให้ แปลงนี้สุภาพยังอยู่ จอกมาซ้ายยัดมันเลยแล้วขึ้นสะบัดตรงนี้เรียบร้อยครับโอ้โห เป็นใครแล้วเดี๋ยวดูภาพช้ากันครับ ดูภาพช้ากัน สายเปิดมา เป็นมงแฉลบมงสะบัดไปยังไงหรือเปล่าครับ ขึ้นโอ้โหณัฐพลเลยครับหมายเลขเจ็ดตรงนั้นครับ ออกมาไม่เห็นบอลเลยครับผู้รักษาประตูครับทางด้านจิรวัฒน์วัฒมาศครับ ครับสรธรยังอยู่ณชนนท์ให้มาพิสิทธิ์เฟิร์สทัชเข้ากับพิโนดแล้วแต่งแรงไปไหมยังอยู่ตาก หืมติดจำรูนยมลำครับทีมกันมาเตะบอลนะครับอ่ะครับเล่นแล้ว ดูไหลมาเฉลิมชัยซ้ายหูเลือกหู จะกึ่งเปิดกึ่งยิงไม่ดีทั้งคู่ครับ เฉลิมชัยพันแก่นครับ สายฟ้าให้ตรงกลาง อับดุลอาฟิฟแล้วจ่ายสั้นครับโอ้โหแล้วโดนโฉบแล้วพี่บูแล้วบอพิษไปตรงนี้เรียบร้อยครับโอ้โห
ผู้ทำประตูให้สโมสรราษีไศลยูไนเต็ด
โอ้โหเริ่มมาแค่สี่นาทีครับ
ผู้เล่นหมายเลขสิบเอ็ด
ราศีสลายยูไนเต็ดออกนำอีกแล้วครับโอ้โห
ณพิชชูกลิ่น
ทางด้านหมายเลขสิบเอ็ดครับบอพิชชูกินครับ ดูภาพช้ากันหน่อยครับจังหวะนี้อาจจะไม่ไม่ทันตอนที่เสียบอลนะครับ ดูครับเนี่ยตัดบอลมาแล้วครับไปช้าครับโดนตัดแล้ว ดูจังหวะงานจะยิงหลอกครับหลอกทางด้านจิรวัตรครับแล้วดูแปรลูกนี้ อีกครั้งครับ ภาพช้าของ บอพิชชูกินครับ สุดยอดครับ เลี้ยงหน้ากันมายิงแล้วเกมลุกของลุกดูดีใจ สะใจเลยครับเลี้ยงหน้ากันมายิงเลยครับทางด้านตัวลุกของราศีสลายยูไนเต็ด ดูขวาครับของลูกหือ สุภาพครับยัดเลยครับเกือบเสียบคานครับโอ้ จิรวัฒน์วัฒมาศครับไปลื่นล้มแล้วแปะมาแล้วเฉลิมชัยขอนแก่นเล่น กับ ณัฐพลหักข้อมาแล้วยิงติดจำนวนดักได้ครับบุกเยอะจริงๆครับราศีสไลด์แล้วดูมาอีกแล้วครับ บอพิษให้มาสุภาพขวาสุภาพยิงเรียบร้อยไหมเซฟแล้วทีหนึ่งโอ้โหอยู่มือเลยครับ โอ้โหสองเซฟครับ ทางด้าน จิรวัฒน์ได้ครับจรุพงศ์ขอโอ้โหยังอยู่ บอพิษบอพิษชูกินให้มาสุภาพขวาลองอีกทีหนึ่งเซฟโอ้โห บุกเพลินนะแบบนี้ครับโอ้โห คืนแล้วดูเล่น แล้วเฉลิมชัยซ้ายยิงติดอีกทีหนึ่งดกกระดกมาจรุพงศ์โอ้โห มาจะไปยึกยัก เราไปจ่ายให้เฉยเลยครับแล้ว สุภาพซ้ายล็อกมาขวา ขวายังจบไม่ได้ครับติดบล็อกหนีมา โหสุภาพขอเล่นวนเล่นเองเลยครับ ไหลมาขวาจรุพงศ์ จรุพงศ์ได้เปิดติด เท้าซ้ายครับ ยัดมาเฉลิมชัย ได้ขึ้นโฉบอีกแล้วครับทางด้าน ณัฐพล อภิสิทธิ์ ข้างในครับพลิกได้ครับสุภาพสุภาพเข้าช่องครับอานนท์ทองมัญญาโอ้โหหลุดครับทะลุลายมาอานนท์ซ้ายตวัดมาแล้วยังอยู่แล้วเฉลิมชัยซ้ายยิงติดโอ้โห โอ้โหไม่ได้ยังไงครับลูกนี้ยังอยู่ครับจรุพงศ์ จรุพงศ์คืนมาณัฐพลเล่นชิงณัฐพลยังไม่ออกครับ มาใกล้ๆกับเฉลิม แล้วดูครับ แล้วไปเองสุภาพ ฟีบแล้วไปช้าอภิสิทธิ์ตัดครับ แล้วซ้ายมาครับทางด้านสุภาพสุภาพโยกเข้าขวาโยกเข้าขวาอีกทีหนึ่งแล้วใส่ลูกนี้ยิงโอ้โหไม่ตรงกรอบครับอานนท์ธรรมัญญาไหลมาณัฐพลปั่น ยังอยู่ครับเข้าซ้ายด้วยเฉลิมชัยพันแก่นลูกสายนี้บอล โอ้โห พาฝ่าวงล้อมาแล้วให้โอ้โหไม่ล้ำแล้วออกตัวในแดนแล้วดูยกไปโล่งๆไหมเอ้าแล้วหูจับบอลอยู่แล้วยกมาสุภาพใส่หูยิงลูกนี้ โอ้โห จิรยุทธ์จิรยุทธ์ตอกส้นสวยครับอานพมาเข้าซ้ายเงยหน้ามองเลือกเปิดเลยครับ ได้บงนี่บอลหูไม่ตรงกรอบครับนี่คือการบุก การยิงครั้งแรกของเดอะพีเอส แพลนเน็ตครับ โอ้โหไม่ได้ครับ มาดูให้มาสุภาพสุภาพหนีหูดื้อๆเลยครับแล้วดูต้องได้แล้วจังหวะนี้สุภาพเองโดนกระแทกไม่ฟาวครับสุภาพโอ้โหได้ไม่ได้ได้ไม่ได้สุภาพหลอกอีกทีหนึ่งโอ้โหแล้วสุภาพโอ้โห นอนหลับแล้วครับวันนี้ โอ้โหโซโล่เดี่ยวของ สุภาพเมืองจันทร์เลยครับ โอ้โห
ผู้ที่ทำประตูให้สโมสร
ไปดูภาพช้ากันครับ
ราษีไศลยูไนเต็ด หมายเลข
ดูครับตั้งแต่ครึ่งสนามครับหูหนีจำรูนมาก่อนนะจำรูนนอนอยู่ตรงนั้นนะครับ มาดูครับไปครับหนีจำรูนเสร็จหนีสายฟ้าได้โดนกระแทกไม่ล้มครับ ถ้ายิงไม่เข้านี่นอนไม่หลับจริงครับวันนี้โอกาสเยอะมากครับสุภาพแล้วดูหลอกจิรวัตรอีกทีหนึ่งครับโอ้โหจะล้มอยู่แล้วครับจิ้มเข้าไปโอ้โหเรียบร้อยครับ ตียากไปหนึ่งทีครับ โล่งแล้วครับปลดล็อกตัวเองได้แล้ว มาขี่หลังหน่อยครับณัชนนท์ ณัฐพลนะ ให้มาถึงครับหมายเลขเจ็ดใส่ขวาครับณัฐพล ผู้เล่นดาวรุ่งเนี่ยสุปกรณ์สมัญญาครับ เสียบอลไปแล้วครับดูโบสกรให้มาอ้าวไปสั้นไปแล้วดูอานนท์ธรรมัญญาไปเองไหมอานนท์ธรรมัญญา อานนท์จะเข้าขวาหูจำรูนก็บีบสุภาพลูกที่สองไหมสุภาพมีณัฐพลตักมาแฮตทริกหรือเปล่าณัฐพลไม่คือยิงแล้วคือแล้วยิงเซฟโอ้โห ให้ทางด้านณัชนนท์แล้วยังอยู่ครับ สุภาพสุภาพเข้าขวาปล่อยไหลมาณัฐพลจะไม่ยิงใช่ไหมเนี่ยณัฐพลซ้ายต้องลองแล้วเรา ไม่ได้ครับณัฐพลยงสกุลครับ ปั้นกันไปปั้นกันมาครับฝาแฝดสองคู่นี้ครับเก็บได้ครับ ได้ครับอานนท์ธรรมัญญาไหลมาได้ด้วยครับทางด้านสหพงศ์สหพงศ์สหพงศ์จี้ปาดไปแล้วแปลวิโล่งๆครับโอ้โหล้ำหน้าครับ นนท์ผู้สินให้เล่นก่อนครับ เปลี่ยนไปเก็บลงได้ครับ ดูทางด้าน สุปกรณ์ เล่นกับธัญวัฒน์ครับ มาดูซ้ายยังไม่ยิงแล้วขวาโอ้โห หกศูนย์ครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆครับ
ผู้ทำประตูให้สโมสรราษีไศลยูไนเต็ด
แฟดอีกคนนึงออกไปครับโชว์บ้างครับทางด้านณชนนท์ยงสกุลครับครับ
ผู้เล่น
หกศูนย์ไปแล้วครับดูครับช้าครับ ดูครับไหลมาครับเนี่ย ชยา ชยาวัฒน์ครับให้มาณชนนท์ครับจี้จี้ไม่เข้าครับหลอกจับซ้ายเข้าขวาแล้วยิง จบเลยครับเสาหนึ่งครับโหจีรวัฒน์ไม่ไหวจริงๆครับสะใจเจ้าตัวครับ ทำสกอร์จนได้ครับในเกมนี้ โล่งเลยครับกด ล็อกตัวเองครับ เอาแล้วมาอีกแล้ว โอ้โห อานนท์ธรรมัญญาอานนท์ธรรมัญญาพาไปแล้วข้างในมียังไม่ให้ครับหูน้องรอมาสยวัฒน์สยวัฒน์หนีหนีซ้ายลองยิงนี้เซฟโอ้โห จะยิงบ้างครับ รุ่นน้องครับ ขอโทษรุ่นพี่เลยแต่เขาซ้ายมันก็ต้องยิงเลยครับสยวัฒน์น้องละวีครับ เป่าจบครับโอ้โห
หมดเวลาการแข่งขัน สโมสรราษีไศลยูไนเต็ด หก และสโมสรเดอะพีเอสแพลนเน็ตทีมศูนย์
จบเกมครับ ราศี ราศีสลายยูไนเต็ดครับเข้ารอบต่อไปครับชนะสกอร์หกประตูต่อศูนย์ครับเดอะพีเอสเพนเนตทีมมีศูนย์ครับราศีสลายยูไนเต็ดหกครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมครับ ไว้เจอกันในแมตช์ต่อไปนะครับก็ขอบคุณแฟนๆของ พี เอส แพลนเน็ตทีมด้วยครับที่ติดต่อเราเข้ามานะครับแล้วก็ขอบคุณ แฟนบอลของราศีใสยูไนเต็ดด้วยนะครับที่เข้ามาดูในไลฟ์ของเรานะครับก็ขอบคุณนะครับทุกความติชมนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสว่าจะทำสกู๊ปให้สักหน่อยนะครับราศีสไลครับดูจริงจังกับแนวทางฟุตบอลอาชีพมากๆนะครับ นะครับ ก็เป็นภาพที่สวยงามครับจบเกมก็จับไม้จับมือกันนะครับผู้เล่นทั้งสองทีมก็ นี่ครับ กองที่ถามแล้วครับโอเคครับขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมครับ ไว้เจอกันในโอกาสต่อไปครับสวัสดีครับ